สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้กับผมจะพาไปรับชมประวัติของหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ตำนานพระศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำคู่เมืองสมุทรสงคราม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศไทย ค่อนลงมาทางใต้ตามแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยด้านตะวันตก ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเล บริเวณปากน้ำแม่กลอง เมืองนี้ตั้งอยู่ปากน้ำแม่กลองจึงได้นามว่าเมืองแม่กลอง เมืองแม่กลองเป็นชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด เมืองแม่กลองเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีเจ้าเมืองราชทินนามว่าพระสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ตำนานพระศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำคู่เมืองสมุทรสงคราม วัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทศิลปะสุโขทัย องค์พระทำด้วยทองเหลืองสูงใกล้เคียงกับคนจริง สูงประมาณ 170 เซนติเมตร เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ถึงขนาดมีคำกล่าวว่า ถ้าได้มาถึงเมืองสมุทรสงครามแล้วไม่ได้มากราบสักการะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็มาไม่ถึงเมืองสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระที่มีความเป็นมาร่วมกับหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรวิหารและหลวงพ่อโตวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ทั้งยังเป็นองค์พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการขอพรให้สมปรารถนาเช่นเดียวกัน โดยนิยมบนบานขอพรด้วยละครและพวงมาลัย หรือบางครั้งก็มีการจุดประทัดแก้บน หากสมความปรารถนาแล้ว และนอกจากการบนบานขอพรแล้วยังมีธรรมเนียมความเชื่อของชาวประมงท้องถิ่นว่า หากอยากออกเรือเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายค้าขายรุ่งเรืองให้มาไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก่อนแล้วจึงออกเดินทางซึ่งความเชื่อนี้ยังได้รับการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เป็นตำนานเล่าขานคู่กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม วรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราและหลวงพ่อโต วัดพระพลาชัยชนะสงคราม จังหวัดสมุทรปราการ โดยเชื่อกันว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมและพระพุทธรูปอีกสององค์ ได้ลอยตามน้ำมาจนกระทั่งถึงบริเวณหน้าวัดศรีจำปา หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร วัดบ้านแหลมในปัจจุบัน ชาวบ้านได้อาราธนาท่านขึ้นมาประดิษฐานอย่างที่นี่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน บางตำนานก็เชื่อว่าพระพุทธรูปลอยน้ำนี้ยังมีอีกสององค์คือ หลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐมและหลวงพ่อเขาตะเกาจังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งหมดเป็นองค์พระห้าพี่น้อง นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งเล่าถึงช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาว่า ชาวประมงไปลากอวนหาปลาแถวลำน้ำแม่กลอง และได้พระพุทธรูปมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง ภายหลังไปประดิษฐานที่วัดเขาตะเขา จังหวัดเพชรบุรี ส่วนอีกองค์หนึ่งที่เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท ได้อาราธนามาประดิษฐานยังวัดศรีจำปา ซึ่งก็คือวัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารในเวลาต่อมา ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการสร้างหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ถึงแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจน แต่จากหลักฐานพุทธลักษณะทำให้สันนิษฐานได้ว่า หลวงพ่อวัดบ้านแหลมน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย หรือก็คือไม่ต่ำกว่า 500 ปีมาแล้ว ตำนานความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร ตามประวัติที่จารึกกล่าวไว้ว่า หลวงพ่อได้ล่องลอยน้ำลงมาจากทางเหนือพร้อมกัน3 องค์ แสดงอภินิหารให้ผู้คนเห็นมาตลอดลำน้ำเจ้าพระยา และครั้งหนึ่งได้ล่องลอยมาถึงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนสามเสน ประชาชนกว่า 300,000 คน ประสงค์ที่จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นบนฝั่ง ช่วยกันเอาเชือกผูกมัดองค์หลวงพ่อแล้วช่วยกันฉุดลาก แต่ก็ไม่สามารถจะนำหลวงพ่อขึ้นฝั่งได้ แล้วหลวงพ่อก็แสดงปาฏิหาริย์จมน้ำหายไปทั้ง3 องค์ แต่พอมาถึงที่หน้าวัดบ้านแหลม ท่านก็ยอมขึ้นแต่โดยดีมิต้องใช้เชือกผูกมัด หรือใช้คนมากมาย ไม่ต้องฉุดดึงเพียงแต่เจ้าอาวาสในสมัยนั้น กับชาวบ้านเพียงไม่กี่คน อาราธนาอัญเชิญหลวงพ่อถูกต้องตามพิธีการ ท่านก็รับนิมนต์ยอมขึ้นมาประดิษฐานอยู่ประจำวัดเป็นมิ่งขวัญตลอดมา อยู่ในพระอุโบสถวัดบ้านแหลมนี้จนกระทั่งปัจจุบัน สุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์หลวงพ่อทั้งสามองค์ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชม จงประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านทุกคนเทอญ